บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน โอ้
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ เออเออ
อาจจะล้ม ด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
ยังฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
ขอต้อนรับน้องๆ จาก True Academy Fantasia Season เจ็ด สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะเชิญน้องๆตรงนี้เลยนะจ๊ะ
เชิญครับเชิญครับต้อนรับเข้าสู่ห้องรับแขกบุษบาบานเช้านะครับเชิญเลยครับเชิญ
บุษบาบานเช้า จิกจิกข่าวนะจ๊ะ
อ่ามากันครบเลยนะครับวันนี้บอสน้ำแข็ง
น่ารักมาก
นิว
นิวน้องต้นน้องปอ
ต้น และวีอะไรนะ
น้องจิ๊ก
น้องจิ๊ก
เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะแฟนคลับ
แฟนคลับมาใกล้ๆมาดูกันใกล้ๆเลยมาเลย เอาวันนี้เราคุย
คึกคักเลยเนาะ
คุยกันทุกเรื่องราวเลยนะ เกี่ยวกับ Academy Fantasia ซีซั่นเจ็ด เดี๋ยวถามก่อนเลยเมื่อต้นเบรกที่เอาภาพที่พี่จิ๊กเนี่ย ซึ่งเป็นดาราคนแรกที่เข้าไปบ้าน เอ เอฟ เจ็ด วันนั้นเขาไปสอนอะไรบ้างครับ เดี๋ยวถามบอสก่อนบอส
ครับ
พี่จิ๊กพี่จิ๊กวันนั้น
วันนั้นเขาก็ไปสอนวิธีแบบการ present ตัวเองครับแบบให้โดดเด่นออกมาครับแล้วก็เจอครั้งแรกก็สนุกดีครับ
สนุกดี
ครับ
แล้วน้ำแข็งครับ
ครับ
ที่พี่จิ๊กบอกว่าเทคนิคในการ present ตัวเองน้ำแข็งได้ข้อคิดอะไรบ้างนำมาใช้กับตัวเอง
ก็การ present ตัวเองของพี่จิ๊กก็คือเป็นตัวของตัวเองครับผมก็เลยดึงความเป็นตัวตัวเองเป็นตัวของตัวเองของพี่จิ๊กมาใช้ครับก็เลยเป็นเป็นอย่างเงี้ยทุกวันนี้
คือเสียศูนย์เลย ไม่เสียศูนย์นะไม่เสียศูนย์
นี่แต่วันนั้นไม่มีน้องต้นค่ะเพราะเป็นเบอร์สิบสามใช่ไหมจ๊ะน้องต้นเนาะแล้วก็เป็นวัน birthday ของน้องนิว
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็เห็นน้องปอคนแรกเนี่ยรู้สึกน้องปอเนี่ยตาไปแหววมากเลยอ่ะเออตาเนี่ยแววเลย
ตอนนั้นพี่จิ๊กเห็นแววไหมน้องปอที่ได้ เอ เอฟ เจ็ด เนี่ย
คือตอนนั้นก็ยังเด็กๆหมดนะก็ยังเด็กๆแต่แต่มองเห็นปอเนี่ยแววเลยตามันแบบบอกไม่ถูกตามันใสๆไงก็ไม่รู้ตามน่าน่ารักกันน่าสงสารน่ะ
น่าสงสาร ตกลงดีหรือไม่ดีเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวฮอตๆกันก่อนดีกว่าเริ่มที่น้องปอกันก่อนนะที่มีกระแสเยอะมากเลยที่บอกว่าในบ้าน เอ เอฟ เจ็ด เนี่ยมีการเขียนสคริปต์อ่าวันนี้พูดต่อหน้าแฟนๆบุษบา
เปิดใจพูดเลยว่า
เอาจริงๆเลย
เขียนไหมเขียนสคริปต์ไหม
ไม่มีเลยครับสาบานได้เลยว่าไม่มีสคริปต์จริงๆครับ
อ๋อเด็กๆจะไม่โกหก
ทุกคนก็แบบ ไม่รู้ครับคือถ้าเขียนสคริปต์มันก็คงจะดีกว่านี้ครับ
เอออันนี้จริงอันนี้มีเหตุผลอันนี้คือยืนยันเลยว่าไม่มีการเขียนสคริปต์
แน่นอนครับผม
เออแต่แต่ข่าวนี้ค่อนข้างแรงนะที่ว่าเนี่ยทุกวันนี้ที่เดินไปเรื่องจับแพะชนแกะคนนี้ชอบคนนั้นหรือว่าคนนี้ต้องเดินเรื่องแบบนี้เพราะมีสคริปต์
ใช่เอ๊ะแล้วแล้วแล้วน้องอีกคนหนึ่งชื่อน้องน้องอะไรนะน้องเกรซน้องเกรซได้ข่าวว่าอยู่ในบ้านชอบน้องปอใช่ไหมจ๊ะ ใช่ป่ะใช่ไหมพี่ก็เออเป็นแฟนคลับเหมือนกันนะจ๊ะ ใช่ไหมแต่เป็นความน่ารักของเด็กๆอ่ะคงชอบแบบแบบใสๆอะไรเงี้ยเนาะแต่ที่พี่ชอบไอ้นี่มากเลยนะมิวสิกของเขามากเลยลงไปในน้ำอ่ะใช่ป่ะอ่าเป็นไงเป็นแฟนคลับตัวจริงไหม ลงไปในน้ำแล้วก็บอกว่าอะไรอ่ะ ขอบคุณที่รักกันอ่า มิวสิกทุกคนน่ารักหมดพี่จำได้เลยอันนี้เป็นมือปืนยิงแปะแปะแปะใช่ป่ะจ๊ะใช่ไหม
ใช่
ใช่สิเป็นเจมส์บอนด์น่ะ
ใช่ครับ
อ่าจำตัวเองไม่ได้ตื่นนี่ยังคะ
ไม่ครับ
ตื่นนี่ยังลูก
ครับแล้วปอในฐานะที่เป็น winner มีมีคนอยากรู้มากเลยว่าเงินรางวัลที่ได้
อ๋อครับ
เราเอาไปทำอะไรบ้างจัดสรรยังไงบ้าง
ก็จะให้ให้คุณแม่ก่อนครับให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะเก็บไว้เรียนครับเก็บไว้เรียนส่วนหนึ่งครับ
เก็บไว้เรียนเหรอแล้วตอนนี้น้องปอได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยน้องปอยังเรียนหนังสือต่อหรือว่ามาเข้าทรูเลยคะ
อ๋อก็ ก็แบ่งเวลาครับต้องเรียนด้วยเพราะว่าแต่ช่วงแรกนี้จะจะเคลียร์เรื่องงานก่อนครับช่วงแรกแล้วก็จะกลับไปเรียนไปสอบครับ
เหรอแล้วเวลามาเรียนมายังไงมารถอะไรจ๊ะ
อ๋อมามาเรียนตอนตอนนี้ยังไม่ได้กลับไปที่โคราชเลยครับ
เหรอแล้วคิดว่าจะกลับไปรถอะไร เพราะตอนมามารถอะไร
คงให้พ่อมารับมาครับ
เหรอน่ารักมากเลยมีมีคนก็เป็นแฟนคลับพี่สาวพี่จิ๊กเองอะชื่อพี่แจงเขาเป็นแฟนคลับน้องปอเขาดูตลอดเลยแล้วเขาบอกว่าน้องปอน่ารักน้องปอนั่งบขสมาสมัครใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
โอ้เห็นไหมแล้วไปเจอครูรักครูรักบอกว่าถ้าไม่ได้น้องปอหน้าเสียแต่น้องปอก็บอกก็จะสู้ต่อไปใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยหอมทีได้ไหม
ได้ครับ
ลูกเหมือนลูกนะอย่าคิดอื่น
คือเห็นแล้วคิดถึงลูก
คิดถึงลูกนะแต่ลูกอย่าเผลอโอ๊ยไม่ใช่
น้องปอเห็นบอกว่ามาสมัครนี่เหนื่อยยากเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าทุกคนทุกคนนี่มามากันแบบมามาตามเพื่อนใช่ไหมน้ำแข็งนี่มาตามเพื่อน
มากับเพื่อนครับ
อ่าส่วนอีกสามคนคือคุณพ่อคุณแม่พามานะฮะแต่ว่าที่ลำบากสุดคือน้องปอ
แต่น้องเดี๋ยวน้องต้นเนี่ยน้องต้นนี่จะลำบากนิดนึงเพราะน้องต้นเนี่ยเข้ามาคนสุดท้ายด้วยก็จะปรับตัวกับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะน้องต้นเนาะแต่น้องต้นก็มีแฟนคลับเยอะมากๆเลยอ่ะ
เข้าไปวันแรกเป็นยังไงบ้างครับน้องต้นครับที่บอกว่าปรับตัวยากเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่กันไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็เข้าไปก็ก็ ผมก็จะเข้าไปก็จะเงียบๆอะฮะก็ดูเชิงบ้างอะไรบ้างก็จะมีกำแพงก็จะมีช่องว่างต่อกันอยู่ตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วพอไปเรื่อยๆก็เข้ากันได้ครับ
ใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณสองสามสองวีคมั้งครับ
โอ้กว่าที่เราจะ
ใช่เพราะว่าเขาปรับกันไปแล้วไงนี่มาปรับทีหลัง
อืม
อ่าแล้วน้องนิวเนี่ยเขาไปวันนั้นเป็นวันเกิดน้องนิวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
น้องนิวนี่เก่งมากนะเพราะว่าน้องนิวเขาพูดเสมอเลยว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าความคิดความอ่านอะไรของเขาจะช้านิดนึงแต่ก็ถือว่าเก่งมากเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยเนาะ
ครับแล้วผ่านไปแล้วสามเดือน
ค่ะ
มาที่น้องบอสดีกว่าผ่านไปสามเดือน ชีวิตเราเปลี่ยนไหมจากก่อนเข้าบ้านกับสามเดือนที่ทุกวันนี้เราเป็น เอ เอฟ เจ็ด แล้วเนี่ย
น้องบอส
ก็